จังหวัดจันทบุรีเตรียมจัดงานจันทบุรีสรวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อน กระตุ้นเศรษฐกิจเปิดตลาดส่งออกสินค้าเกษตรสู่สากล นายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน จันทบุรี สรวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อน จันทบุรี Paradise of Tropical Fruit 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นค่ะในระหว่างวันที่ 1-5 พฤษภาคม 2568 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิดโอกาสให้เกษตรกรและผู้ประกอบการนำสินค้าชุมชนออกสู่ตลาดกว้าง พร้อมยกระดับเศรษฐกิจระดับภูมิภาค โดยภายในงานค่ะจะมีการจัดกิจกรรมหลากหลายนะคะ เช่น การประกวดและจัดนิทรรศการผลไม้เมืองร้อน การประชาสัมพันธ์จุดเด่นด้านการเกษตรของจังหวัด ตลอดจนการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร โดยคาดหวังให้เป็นเวทีเชื่อมโยงผู้ผลิตกับเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ โดยทั้งนี้จันทบุรีได้รับการยอมรับในฐานะแหล่งผลิตผลไม้เมืองร้อนที่สำคัญของประเทศ การจัดงานในปีนี้นั้นจึงถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และต่อยอดศักยภาพการส่งออกภายใต้แนวคิด จากท้องถิ่นสู่สากลอย่างเป็นรูปธรรม